สวัสดีงามๆแบบไทยๆนะคะ แล้วก็สวัสดีไกลๆจากยุโรปค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาให้ข้อคิดนะคะว่า 4 ไม่นี้นะคะจะทำให้เรา ทำงานและเรียนอย่างมีความสุขค่ะ มาดูแล้วมาฟังกันนะคะว่าสี่ไม่อะไรที่ทำให้คุณครูนะคะทำงานและเรียนอย่างมีความสุข สำหรับคนอื่นไม่รู้นะคะ แต่ว่าทุกคนก็จะมีนิสัยเป็นส่วนตัวของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครจะเอาลงไปทำดู อาจจะได้ผลเยอะไม่ได้ผลเยอะมันก็เลยขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยนะคะ ก็นี่คือประสบการณ์ของตัวคุณครูเองนะคะ ไม่ได้ไป โปรด มันไม่ใช่หลักตายตัวนะคะ แค่ข้อคิดนะคะ และถ้าคือใครอยากจะทำตามนะคะ โอเค เริ่มค่ะ ข้อ1ไม่ขี้เกียจค่ะ not to be lazy ไม่ขี้เกียจเลยนะคะ ต้องขยันอ่านหนังสือ ขยัน ถ้าเรา คนที่เขา ดังที่ครูบอกว่าคนเขาทำไม่เหมือนกันบางคนเขาก็ทำเขาจะเขียนหรือทำงาน ในเวลาเขามี under pressure ก็คือแบบเวลาเขาต้องมีใครมาเร่งเขาเขาทำได้ดี แต่บางคนก็คือต้องใช้เวลาวางแผนนาน อย่างคุณครูคุณครูต้องวางแผนไปแพ้เพราะคุณครูต้องมีคนมาเช็คภาษาของคุณครูด้วย คุณครูก็ต้องให้งานของคุณเนี้ยบแล้วก็เร็วก่อนคนอื่น เพราะคุณครูต้องให้คนอื่นมาเช็คภาษาของครูก่อนคุณครูจะส่งงานนะคะ ก็คือ ก็นั่นแหละเลยเหตุผลว่าคุณครูต้องไม่ขี้เกียจนอนดึกอ่านหนังสือ อ่านวิทยานิพนธ์กี่เล่มต่อกี่เล่ม และอ่านไอ้งานฉบับกี่ฉบับก็ยังไม่ตั้งแต่เรียนมานะคะ เยอะมากเลยนะคะ มากจนคุณครูจำแทบไม่ได้แต่อันไหนที่ครูชอบคุณครูจะซื้อเก็บไว้หนังสือนะคะ แล้วก็อันไหน แล้วก็ไอ ส่วนงานวิจัยมันก็จะมีใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่บางอันก็จะดีนะคะ แล้วก็ทฤษฎีด้วยอะไรที่คุณครูคิดว่ามันเหมาะสำหรับคุณครูเหมาะกับ ที่คุณครูกำลังทำอยู่คุณครูก็เก็บไว้นะคะ โอเค จำไว้นะคะ อย่าขี้เกียจนะคะ อย่าขี้เกียจอ่านหนังสือนะคะ เพราะคุณเมื่อก่อนคุณครูไม่ชอบอ่านหนังสือเหมือนกันเท่าไหร่ก็คุณครูก็จำเอา แต่ว่าพอเรามาอยู่ตรงนี้ มันทำให้ครูไม่ขี้เกียจ มันก็เลยเพราะเรา พอมาอยู่ตรงนี้แล้วคุณครูจะ ไม่เก่งเลย คุณครูก็เลยต้องพยายามมากกว่าคนอื่น แล้วเพราะเราต้องเรียนเป็นภาษาที่สอง เราต้องขยันมากกว่าคนที่เขาเจ้าของบ้านเขาค่ะ โอเค สองนะคะ ไม่อายค่ะ ไม่อายที่จะบอกว่าเราไม่รู้ทุกอย่าง ไม่อายที่จะถาม ใครถ้าเราไม่เข้าใจอะไรยกมือถามเลยนะคะ แล้วก็ไม่อายที่จะ บอกเด็กๆ หรือว่านักเรียนของเราเองนะคะ หรือว่าเด็กๆ ถึงเขาจะรู้น้อยกว่า เราก็จะไปอายที่จะบอกเขาว่าเราไม่รู้ทุกอย่าง แล้วเราก็ไปค้นคว้าด้วยกัน คุณครูจะพูดอย่างนี้ คุณครูไม่รู้งั้นเดี๋ยวเรามา research ด้วยกัน มาหาด้วยกันนะคะ แล้วก็มาทดลองหรือว่าทำอะไรด้วยกัน เพราะคนเรามันแล้วก็คุณครูจะยึดทฤษฎีmultiple intelligence ของ Howard Gardner นะคะ Howard Gardner เพราะว่าเขา เขาจะไอคนเราจะฉลาดไม่เหมือนจะมีความฉลาดมีความไม่ถึงฉลาดขอโทษนะคะมีความเก่งที่ไม่เหมือนกันทุกคนจะมีความเก่งของแต่ละคน ของใครของมันนะคะ งั้นคุณครูก็จะยอมรับว่า ในจุดนั้นแล้วคุณครูก็จะรู้ว่าคุณครูไม่ได้เก่งทุกอย่างครูก็จะถามว่าคนไหนเขามีประสบการณ์อะไรมาแม้แต่เด็กๆนะคะเขามีความคิดของเขาเองค่ะจำไว้นะคะแม้แต่เด็กๆอายุเล็กกว่าเราแล้วก็ฟังเขาเพราะบางครั้งเขาไปเห็นอะไรมาแล้วเรายังไม่เห็นก็ได้เขาคิดแบบนอกกรอบกว่าเราอีกบางเด็กเขาจะยังไม่มีหลักมากเขาจะคิดนอกกรอบเขาจะไม่คิดในกรอบมากนะคะ ถ้าเขาวิ่งเขาโดนเลี้ยงแบบ สบายๆฟรีสไตล์แล้วก็มีคนรับฟังเขานะคะคุณจะไม่ไปถึงจุดนั้นเราจะมา พูดเรื่องอะไรทำให้คุณมีความสุขก็คือไม่อายค่ะคุณไม่อายเลยที่จะบอกว่าคุณครูไม่รู้ทุกอย่างคุณครูไม่เก่งคุณครูต้องการเรียนรู้คุณครูเป็นทำตัวเป็นแก้วน้ำที่ใกล้เต็มนะคะ Be the person just what they call like a glass nearly always always nearly full but not full, so you always got room for another knowledge. โอเคนะคะ Not to be shy, basically. First, not too lazy. Second, not to be shy. Not to be shy to admit that you don't know everything. โอเคนะคะข้อ3ค่ะ Third one ไม่ดูถูกหรือมีอคติกับ เพื่อนร่วมห้องเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมสถาบันเพื่อนร่วมที่ทำงานนะคะไม่มีอคติแล้วก็ไม่ดูถูก ก็คือ not to look down on people and not to prejudice against them. โอเคเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาต้องไปเจออะไรมาบ้างหรือเขาไปเรียนรู้อะไรมาบ้างเราต้องให้โอกาสเขาโอกาสที่เรียนรู้กับเขานะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เราจะ ส่งต่อความรู้ของเราอีกแล้วก็มาช่วยกันค่ะเพราะสอง เขาเรียกอะไรนะภาษาไทยเขาเรียกเอง สองหัวดีกว่าหัวเดียวใช่ค่ะ <laughs> หัวเดียวกระเทียมลีบสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะคะ โอเคนะคะก็เลยเอ็ม ข้อ3แล้วใช่ไหมคะ ก็เลยแนวนี้ข้อ4ข้อ4ก็คือไม่อิจฉานะคะ not to be jealous of others คือไม่อิจฉาเพื่อน ร่วมงาน ไม่อิจฉาเพื่อนนักเรียนด้วยกันนะคะ not to be jealous of your work colleagues or your school fellow ทำสี่สิ่งนี้นะคะ แล้วพอเราจะยินดีเวลาเพื่อนเราประสบความสำเร็จเราก็จะยินดีกับเขาด้วยแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกดี ยินดีแบบเต็มใจยินดีนะคะไม่ใช่ยินดีแบบเสแสร้ง <laughs> โอ้ฉันดีใจกับเธอด้วยไม่ได้ก็ แล้วก็แต่พอลับหลังเขาก็อย่างหนึ่งไม่ค่ะ แบบยินดีด้วยใจจริงนะคะ ไม่ใช่แค่เสแสร้งนะคะโอเค แล้วก็ ก็สี่สิ่งนี้แหละค่ะทำให้ครู มีความสุข ที่ทำงานเวลาเรียนคุณครูไปเรียนคุณครูไปเรียนแบบ คิดพลังบวกเต็มค่ะพลังบวกเต็มค่ะแล้วก็เวลาไปเรียนก็พลังบวกเต็มค่ะไม่รู้อะไรคุณครูก็ยกมือถามเลยนะคะคุณครูไม่กลัวเลยนะคะว่าใครจะมองโอ้ยไอ้นี่มันไม่รู้อะไรเลยเหรอขอโทษนะคะใช้ภาษาแบบนั้นหน่อยไอ้คนนี้มันไม่รู้อะไรเลยเหรออะไรประมาณนี้นะคะก็เลย ค่ะก็ไม่อยากก็ไม่แค่นี้นะคะแบบเร็วดีใช่ไหมคะก็เพราะว่าก็อยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะคะ ถ้าแล้วก็คงจะไม่มาคงจะมาแชร์อีกทีก็คงประมาณเดือน กันยานะคะเพราะว่าคุณครูต้องขอ พัก1 เดือนนะคะคุณครูต้องทำงานวิจัยนะคะ ก็เลยเอาไว้ เดือนกันยาแล้วคุณครูจะถ้ามีอะไรที่คุณครูคิดว่าจะเป็นประโยชน์คุณครูจะมาแชร์ให้นะคะ จำไว้นะคะทำสี่สิ่งไม่สี่สิ่งนี้แล้วคุณจะเรียนและทำงานอย่างมีความสุขนะคะ Say no to this four thing นะคะ และจะทำให้เรา can we work and study with happiness โอเค ไปก่อนนะคะถ้าคิดถึงก็กลับก็ไปดูคลิปอ่านหนังสือก็ได้นะคะเพราะคลิปอ่านหนังสือคุณครูได้อัปโหลดไว้เยอะอยู่นะคะแล้วก็ส่วนคลิปแบบแชร์ไอเดียและก็แชร์ประสบการณ์หรือแชร์คลิปทั่วไปคุณครูนี่คือสองคลิปเองนะคะเพราะว่าเอาไว้ เจอกันนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดนะคะแต่ละคนก็รู้สึกว่าเมืองไทยจะหนักอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็เหมือนที่นี่แหละค่ะ แล้วก็ไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองนะคะใส่หน้ากากล้างมือแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปอยู่เข้าที่ชุมชนนะคะโอเค คิดถึงทุกคนนะคะดูแลตัวเองนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย ถ้าใครคิดว่า เป็นประโยชน์หรือว่าให้ข้อคิดดีๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันอีกทีเดือนกันยานะคะเพราะว่าคุณครูต้องทำงานวิจัยนะคะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ